สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ Channel Fortune Payakorn วันนี้จะมาพยากรณ์คนเกิด ปีนักษัตริย์วอกนะครับ หรือลิงเนาะปีลิง การดูคลิปนี้นะครับ ก็คือการดูดวงรายปี 2525 หรือ 2568 นะครับ ซึ่งจะเป็นทั้งดวงไทยและดวงจีน เดี๋ยวเรามาติดตามรับฟังกันเลยครับ ก่อนอื่นกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตามเป็นกำลังใจกับช่อง Channel ของเราด้วยนะครับ ขอบคุณครับใครต้องการดูดวงส่วนตัวสามารถ add LINE ID มาที่ believer369 ตรงท้ายของหัวข้อชื่อเรื่องแล้วก็ด้านล่างของคำอธิบายใต้คลิปตรง description add LINE ID มาถามค่าครูได้ครับ คลิปนี้นะครับมาดูกันเลย ดูดวงรายปี 2525 1 ปีเต็มนะครับว่าปีนักษัตริย์มะเส็งจรเนี่ยนะครับหรืองูเล็กเนี่ยในปีนี้1ปีเนี่ยจะเกิดอะไรขึ้นกับคนเกิดปีวอกหรือปีลิงกันบ้างเนาะอันดับแรกมาดูที่คำว่างูเล็กกันก่อน งูเล็กนี่ไม่ได้หมายถึงไส้เดือนหรือกิ้งกือนะครับแต่มันหมายถึงงูปกติ เพราะคนจีนจะเรียกว่าปีงูเฉยๆแต่คนไทยเรียกติดปากว่ามะโรงงูใหญ่มะเส็งงูเล็กเนาะก็เลยเรียกติดปากว่าเป็นงูเล็กแต่ตามจริงงูปกตินี่แหละนะครับ ทีนี้ ปีวอกเป็นอย่างไรใน 2525 เรามาติดตามรับฟังกันเลยอันดับแรก เรามาดูในราศีจักรตรงนี้ก่อนนะครับผมพยายามตั้งให้มันครบ ให้มันเขาเรียกว่าดูง่ายๆนะครับ นักษัตริย์นะครับชวดฉลูขานเถาะมะโรงมะเสงมะเมียมะแม่วอกนะครับก็จะอยู่ตรงนี้เนาะวอกเนี่ยตรงกับราศีจักรคือราศีสิงห์หมายความว่าโดยอนุมานผู้ที่มีดาวพฤหัสบดีหรือดาวไทยสวยเนี่ยอยู่ใน ตำแหน่งราศีสิงห์นะครับก็คือคนเกิดปีวอกอันนี้ดูสำหรับไทยได้ดูตรงนี้แต่คนที่เกิดปีวอกในทางสากลเนี่ยบางทีมันจะค่อมปีนักษัตริย์นะหมายความว่าบางคนจะอยู่ในปีมะแม่ก็ได้อยู่ในปีระกาก็ได้เพราะดาวพฤหัสบดีโคจรเคลื่อน กลางราศีกลางปีนะครับมันเลยทำให้แบบว่าค่อมปีไปได้ดังนั้นเนี่ยก็เอาเป็นว่าโหราศาสตร์ไทยมีข้อจำกัดอยู่ตรงนี้นะครับในการดูนักษัตริย์แต่เอาเป็นว่าคุณเกิดปีไหนก็ไปตั้งดวงจีนเลยจะได้จบนะว่าตกลงตัวเองอยู่ในปีนักษัตริย์ไหน วิธีการตั้งนะครับคือเอา search ใน Google ว่า วันเดือนปีพศที่ตัวเองเกิดนะครับแล้วก็เขียนว่าเกิดปีอะไรแล้วก็ธาตุอะไรเขียนอย่างนี้ด้วย แล้วเลื่อนลงมาดูข้างล่างข้อมูลว่าตกลงตัวเองเกิดปีอะไรกันแน่แล้วเกิดธาตุอะไรกันแน่นะครับเราควรจะรู้ธาตุเอาไว้เหมือนอย่างเช่นวอกเนี่ยมันเป็นธาตุทองทองนี่ทองอะไรทองไม้ทองน้ำทองดินทองไฟทอง ทองอะไรอย่างเงี้ยครับมันก็ต้องดูนะครับ ลิงทองเนาะนั่นแหละวอกทองเราก็ต้องรู้นะครับว่ามันเป็นวอกอะไรนะครับอันนี้เราควรจะรู้ไว้เพราะอะไรครับเพราะว่าเราจะดูว่าปีชงในหนึ่งครั้งจำไว้นะครับปีชงเอาที่แท้จริงแบบ true จริงๆเลยเนี่ยความจริงของดวงชะตาที่เป็นจริง 100% ที่ไม่ใช่สีใส่สีตีไข่หรือไม่เป็นการโปรโมทเนี่ย มันจะมีชงครั้งเดียวในรอบ60ปี60ปีจะมีชงครั้งเดียวนะครับจำไว้เลยนะอันนี้คือความจริง 100% ที่ถูกกับในดวงชะตาแล้วนะครับเพราะว่าคนเรามีปี1ปีมันจะชงอะไรได้หลายครั้งมันชงครั้งเดียวครับปีชงคือธาตุจะต้องถูกพิฆาตนนข่มด้วยนะครับดังนั้นปีชงจะมีแค่ปีเดียวคือนักษัตริย์ชงกันและธาตุข่มกันด้วยนะครับหรือเรียกว่าธาตุพิฆาตกันดังนั้นเนี่ยมันจะมีแค่ปีเดียวเท่านั้นในรอบ60ปีนะครับ ดังนั้นชีวิตเราจะเกิดชงครั้งเดียวเท่านั้นดังนั้นอย่าไปกลัวมากกับการชงการชงมันก็แค่มีการเปลี่ยนแปลงโยกย้ายอะไรประมาณนี้แต่เราควรจะรู้ไว้นะในแต่ละปีอย่างเช่นปีนี้ปีกุลโดนชงปีที่แล้วโดนจอชงอย่างเงี้ยครับมันคือการที่ ให้เรารู้เอาไว้ว่าปีนั้นจะเกิดการเปลี่ยนแปลงจะเกิดการแบบติดขัดวุ่นวายแต่ไม่ได้หมายถึงชงที่แรงๆจริงๆอ่ะไม่ใช่แต่ปีชงยังคือระวังเรื่องของป่วยเนาะอันนี้คือเราควรจะรู้ไว้แค่นี้นะครับเล็กๆน้อยๆที่จะเกิดขึ้นแต่มันก็กระทบกับตัวเรานะมันก็ไม่ใช่สิ่งที่เราควรจะต้องไปเจอมันถูกไหมครับแล้วก็ไม่ปรารถนาไม่พึงปรารถนาที่ต้องเจอมันด้วยทีนี้เรามาเรียนรู้ศาสตร์นิดหนึ่งการเปลี่ยนศาสตร์วันไหนเป็นวันไหนยังไงนะครับอันดับแรกนะครับในการเปลี่ยนศาสตร์เนี่ยก็จะตรงกับวันที่ 21 ธันวาคมของทุกปีเรียกว่าวัน Winter Solstice ในทางโหราศาสตร์ตะวันตกส่วนไทยเนี่ยเราจะเรียกวันเหมายันนะครับไม่ใช่วันเหมายันนะเหมายันนะครับเป็นวันที่ฤดูกาลก็คือฤดูหนาวอันยาวนานพีคสูงสุดในรอบปีและก็มีกลางคืนยาวนานที่สุดในรอบปีมันจึงหนาวมากนะครับดังนั้นเนี่ยใกล้ๆวันคริสต์มาสใช่ไหมครับคริสต์มาสคือวันที่15ไม่ใช่25แต่ว่าอันนี้คือวันที่21ดังนั้นใกล้เคียงกันมากดังนั้นเนี่ยคริสต์มาสเราสังเกตดูว่าฝรั่งเนี่ยจะชอบจัดงานรื่นเริงกันในครอบครัวจะไม่ได้แบบไปปาร์ตี้สังสรรค์กันในหมู่คณะกันเพราะว่าหิมะมันตกหนักเนาะในช่วงนั้นหรือหนาวจัดจริงๆดังนั้น ก็จะไม่นิยมในการแบบฉลองกันแบบเป็นปาร์ตี้แต่ว่าฉลองกันแค่ในครอบครัวของตัวเองเนาะไม่ได้แบบจัดงานแบบสาธารณะนะพูดง่ายๆเพราะว่านั่นแหละด้วยความหนาวเหน็บของทางซีกโลกเหนือคือต้องเข้าใจว่าวัน Winter Solstice เนี่ยคือวันที่ ซีกโลกเหนือทั้งหมดก็คือหมายถึงตั้งแต่ประเทศไทยเนี่ยแต่จริงมันลงมาถึงมาเลเซียสิงคโปร์แล้วก็อินโดนีเซียอินโดนีเซียเป็นประเทศที่ถูกแบ่งครึ่งของเส้นศูนย์สูตรเนาะดังนั้นจะมีครึ่งหนึ่งอยู่ซีกโลกใต้อีกครึ่งหนึ่งอยู่ซีกโลกเหนือก็คืออินโดนีเซียไล่ขึ้นมาคือสิงคโปร์มาเลเซียประเทศไทยพม่าลาวแล้วก็จีนมองโกเลียแล้วก็เป็นรัสเซียแล้วก็เป็นขั้วโลกพวกนี้จะอยู่ซีกโลกเหนือทั้งหมดดังนั้นเนี่ย วัน Winter Solstice คือหมายถึงฤดูหนาวเนี่ยก็คือการที่ ซีกโลกเหนือเนี่ยเบนหน้าออกจากดวงอาทิตย์นะครับซีกโลกใต้หันเข้าหาดวงอาทิตย์ ซีกโลกใต้จึงเป็นฤดูร้อนในตอนนี้แต่บ้านเราเป็นฤดูหนาวเนาะนั่นแหละก็เลยเกิด ฤดูกาลคือฤดูหนาวเกิดขึ้นทีนี้ฤดูหนาวมันพีคมันคือวันปีใหม่ของคนจีนคนจีนเนี่ยมีครึ่งประเทศนะไม่ใช่ทั้งประเทศนะครับครึ่งประเทศตั้งแต่เซี่ยงไฮ้ขึ้นไปเนี่ยจะมีหิมะแต่ครึ่งตั้งแต่เซี่ยงไฮ้ลงมาจะไม่มีหิมะนะครับดังนั้นเนี่ยมันจะหนาวเย็นเหมือนกับภาคเหนือกับภาคอีสานนั่นแหละครับของไทยเราหมายถึงตอนกลางลงมาตอนใต้ของจีนนะมันจะหนาวเฉยๆแต่จะไม่มีหิมะเนาะทีนี้แต่ปีที่แล้วมีนะแปลกเหมือนกันปีที่แล้วมันเกิด Polar Vortex เนี่ยนะครับPolar Vortex ขออภัย Polar Vortex มันหมายถึงอากาศมันย้วยลงมานะครับมันเลยทำให้ประเทศจีนโอ้เยอะเลยอะที่เขตไม่มีหิมะแต่มีหิมะได้อะนะครับ ก็เอาเป็นว่ามันเป็นปรากฏการณ์โลกร้อนแล้วกันเนาะทีนี้ พอปักกิ่งมันหนาวใช่ไหมเป็นเมืองหลวงในสมัยก่อนน่ะมันก็เลยทำให้ ทุกอย่างเนี่ยมันเฉลิมฉลองใน วันปีใหม่ของจีนเนี่ยไม่สนุกเขาก็เลยเปลี่ยนจากวันที่21ธันวาคมเนี่ยเป็นฤดูใบไม้ผลิก็คือเดือนกุมภาพันธ์เดือนกุมภาพันธ์ก็ไม่ตรงกันมันก็เลื่อนไปเลื่อนมาเอาศาสตร์ก็เลยงงก็เลยเอาเป็นว่าเก็บสถิติย้อนหลังยากก็เลยเอาตัดวันที่4กุมภาพันธ์ตรงกลางนี่แหละเป็นวันฤดู ใบไม้ผลิที่เปลี่ยนศาสตร์เป็นวันหลิบชุนอะไรก็ว่าไปนะครับแต่ไม่ใช่วันหลิบชุนนะวันที่4เนี่ยแต่หมายถึงว่าเปลี่ยนจากวันหลิบชุนเนี่ยเป็นวันที่4กุมภาพันธ์เนาะแล้วก็ตัดเปลี่ยนศาสตร์ตรงนี้นะจำไว้เลยนะครับใครเกิด3กุมภาพันธ์เนี่ยย้อนกลับไปเป็นที่แล้วปีที่แล้วใครเกิด4กุมภาพันธ์เป็นต้นไปให้เกิดปีวอกจริงๆนะ พอเข้าใจเนาะทีนี้ เมื่อ เรารู้ในจุดนี้แล้วนะครับ เขาก็เลย ตั้งวัน มะเส็งเนี่ยเขาเรียกว่าปีมะเส็งเนี่ยวันที่4กุมภาพันธ์นั่นเองเนาะบางคนบอกว่าอ้าวไม่ใช่วันที่29มกราเหรอ29มกรามันก็ใช่อะนะครับมันเป็นวันเฉลิมฉลองวันไหว้เจ้าวันแตะเอียอังเปาอะไรแถวนั้นน่ะนะครับดังนั้นเนี่ย มันเป็นวันรูปธรรมแต่อันนี้คือนามธรรมคือการเปลี่ยนศาสตร์นะครับศาสตร์เนี่ยหมายถึงดวงชะตาหมายถึงการเปลี่ยนนักษัตริย์ที่แท้จริงไม่ได้หมายถึงวันเฉลิมฉลองวันไหว้เจ้ามันคนละวันกันนะครับมันคนละแบบเนาะอ่ะทีนี้เราดูดวงเราก็ต้องดูวันเปลี่ยนศาสตร์นะจำไว้นะครับทีนี้เรามาดูกันที่ปีนี้ปีมะเส็งงูจรมานะครับ มะเส็งเนี่ยเป็นธาตุเป็นเดือนไฟ ราศีพฤษภเป็นฤดูร้อนของทางจีนก็เลยบอกว่าแล้วก็ไทยด้วย มันคือเลื่อนจากเดือนเมษามา1เดือนก็เดือนร้อนนะเนาะ ดังนั้นเนี่ยมะเส็งเนี่ยจะเป็นเดือนไฟปีเมื่อมีไทสวยหรือดาวพฤหัสบดีเข้ามาเนี่ยก็จะเป็นปีไฟด้วย รับอิทธิพลธาตุไฟมาคือสีแดง ส่วนปีนี้จรธาตุไม้สีเขียวพอดีด้านหลังนะครับคือ12 ปีจะเปลี่ยน1ธาตุน้ำไม้ไฟดินทองแต่ปีนี้จรมาเป็นธาตุไม้ดังนั้นเป็นไฟกับไม้ไม้เนี่ยเป็นเชื้อเพลิงให้กับไฟทำให้มันสุมไฟรุนแรงเกิดไฟให้โทษในดวงชะตาของแต่ละคนทั้ง12ราศีเลยดังนั้นปีวอกเป็นปีนักษัตริย์ที่ร่วมชงด้วยนะครับ บอกว่าร่วมชงไม่ใช่ชงร่วมนะ เพราะว่านักษัตริย์ไม่ได้ชงนะ ปีวอกไม่ได้ชงนะครับจำไว้นะปีวอกไม่ได้ชงแต่ร่วมชงนะครับคำว่าร่วมชงหมายถึงว่าร่วมชงกับปีกุลปีนี้ แต่ไม่ใช่ชงร่วมชงร่วมหมายถึงตัวเองโดนชงด้วยชงมันแปลว่าตรงข้ามและปะทะ เกิดปีมะเส็งอยู่นี่ โดนชงก็ต้องเป็นกุล 100% แค่นักษัตริย์เดียวเท่านั้นนอกนั้นคือวอกกับขานเนี่ยคือร่วมชงไม่ใช่ชงร่วมความหมายไม่เหมือนกันนะชงร่วมกับร่วมชงเนี่ย คุณทำความเข้าใจดีๆ ชงร่วมคือไปชงกับเขาด้วย ผิดเพราะมีชงเดียวนะครับส่วนร่วมชงคือร่วมชงในปีนี้เข้าใจไหมครับ ร่วมชงกับไอ้กุลเนี่ยในปีนี้จึงเรียกว่าร่วมชงนะครับที่วอกเนี่ยครับ ก็ต้องระมัดระวังในปีนี้ให้มากๆเพราะว่าเราร่วมชงในปีนี้เนาะ วิธีการแก้นะครับผมจะบอกโดยไม่ต้องเสียตังค์หลายคนหรืออาจารย์เบียร์เนี่ยจะพูดหลายคนเนี่ยจะพูดว่าการหรือแม้กระทั่งแพรรี่ก็ยังพูดเลยว่า เวลาชงเนี่ยจะต้องมีใครบ้างอ่ะที่ บอกว่าชงให้แก้แล้วไม่ต้องเสียตังค์ผมนี่ไงกำลังจะบอกฟรีเลยนะครับไม่ต้องเสียตังค์นะครับคือไม่ต้องไปไหว้เจ้าไม่ต้องไปอะไรด้วยนะครับตามที่แพรรี่บอกนั่นแหละไม่ต้องไปเพราะว่าธาตุไฟให้โทษปีนี้ยกเว้นไปแต่ใครจะเชื่อจะอะไรไปได้ไม่มีปัญหาแต่ทำก่อนไปไหว้ก่อนผมก็ไปไหว้นะครับปีนี้ผมก็ไปไหว้มาแล้วด้วยนะครับผมไม่ไหว้วันตรุษจีนหรอกผมไปไหว้ก่อนเลยไหว้เสร็จแล้วผมก็มาเหยียบดินวิธีการแก้คือการ grounding คือเดี๋ยวผมอธิบายให้ฟังคือ ให้เราไหว้เสร็จแล้วเราไปเหยียบดินบางคนบอกว่า เหยียบดินมันจะมีเชื้อโรคนะอะไรอย่างนี้เหยียบแล้วแต่คนเนาะอันนี้แต่ใครที่แบบว่าบางคนกลัวเจ็บกลัวมีปัญหาเรื่องเท้างั้นไปเหยียบทรายที่ชายหาดทะเลหมายถึงช่วงปีใหม่เนี่ยมันเป็นวันหยุดยาวเนาะก็ไปเที่ยวทะเลแล้วไปเหยียบอย่าลืมนะครับการเหยียบทรายเนี่ยจะต้องเหยียบชายหาดเนี่ยถือรองเท้าแล้วเดิน ให้ได้ประมาณครึ่งชั่วโมงขึ้น ต่อ1ครั้งและต้องไปแก้บ่อยๆด้วยนะไม่ใช่ครั้งเดียวนะครับต้องแก้บ่อยๆด้วยนะครับเพราะว่าผมถึงบอกไงว่าถ้าเหยียบทรายมีข้อดีคือมันไม่สกปรกเท้าหรือไม่เจออะไรที่มันไม่ควรเจอแล้วมันนุ่มด้วยเนาะแต่ข้อเสียก็คือเราไปบ่อยได้ไหมอะยกเว้นใครเกิดที่ชายทะเลมันง่ายไง ใครที่ไม่เกิดบ้านไม่ได้อยู่ใกล้ชายทะเลเนี่ยลำบากแล้วนะนั่นแหละมันก็เลยว่าแล้วแต่นะอันนี้แต่เอาเป็นว่าเหยียบดินบางคนบอกว่าเหยียบหญ้าได้ไหมอาจารย์ก็พออนุโลมได้แต่อย่าลืมนะหญ้ามันเป็นธาตุไม้ไม้จะเสริมให้ไฟอีกหรือเปล่า ดังนั้นเนี่ยก็ต้องคิดด้วยนะว่า เหยียบหญ้ามันจริงหรือเปล่าแต่อะเหยียบก็ยังดีกว่าไม่เหยียบเนาะเอาเป็นว่าใครกลัวดินมากก็เหยียบหญ้าเหยียบอะไรไปก็แล้วแต่เนาะแต่ต้องเหยียบเท้าเปล่านะครับจำไว้นะแล้วก็เหยียบนานๆด้วยเนาะให้ได้ครึ่งชั่วโมงเป็นการ grounding คืออย่างนี้ครับใครเป็นแผลที่เท้าอย่าไปเหยียบนะบอกไว้ก่อนเพราะไม่งั้นคุณติดเชื้อเท้ามาแล้วยุ่งเลยนะคือ ระวังไม่ต้องไปแก้อย่างอื่นถ้าใครที่มีปัญหาเรื่องเท้านะแต่ใครมีปัญหาเรื่องเท้าก็เหยียบเลยเนาะผมอยากแก้เคล็ดด้วยการเหยียบ1นาทีพอเพราะผมไม่ได้เป็นปีชงแล้วก็ธาตุไฟให้คุณในดวงชะตาไม่ได้ให้โทษเนาะใครที่ธาตุไฟให้โทษและยิ่งเป็นปีวอกนี้ยิ่งโดน2เด้งเลยนะ เพราะว่าธาตุไฟมันหลอมทองไงเพราะคุณเนี่ยเกิดปีนักษัตริย์ทองดังนั้นเนี่ยไฟมันหลอมทองก็ต้องระมัดระวังตรงนี้มันก็เคยร่วมชงไงนะครับทีนี้ ถามว่าปีนี้จะเกิดอะไรขึ้นกับปีวอกบ้างนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันอันนี้คือใช้ศาสตร์ไทยนะด้วยการแบบ adapt ศาสตร์ไทย ตำแหน่งมะเส็งเนี่ยจะอยู่ในตำแหน่งที่เป็นการงาน นะครับการงานการกระทำแล้วก็ปัจจุบันหมายความว่ามีปัญหาแน่นอนคนวอกนะครับมีปัญหาเรื่องการงานครับ ในเมื่อร่วมชงแบบนี้อาจจะมีการระส่ำระสายด้านการงานมีการสั่นคลอนด้านการงานการงานไม่เสถียรการงานมีปัญหาการงานมีข้อบกพร่อง ดังนั้นการงานเป็นสิ่งที่คุณต้องระมัดระวังมากๆในปีนี้1ปีนะครับที่เป็นปีมะเส็งเนี้ยมันจะมีการเปลี่ยนงานย้ายงาน ตกงานได้ทั้งนั้นนะครับแต่เน้นไปที่การติดขัดมีปัญหาแล้วก็ระวังเรื่องการสื่อสารเพราะธาตุไม้สีเขียวเนี่ยมันหมายถึงการสื่อสารดังนั้นการสื่อสารเรื่องการงาน มีปัญหาได้นะครับควรจะต้องระมัดระวังเรื่องของการ สื่อสารการพูดการเจรจาต้องให้เคลียร์การเซ็นเอกสารใดๆ RDT ระวังเรื่องพวก call center พวกที่ มีปัญหาเรื่องการสื่อสารพวกนี้จะเข้ามาแล้วทำให้เรามีปัญหาได้นะครับดังนั้นเนี่ยแล้วเราถูกเอาเปรียบเพราะเราธาตุถูกข่มด้วยธาตุไฟธาตุไฟมันธาตุพิฆาตธาตุทองหรือเรียกว่าข่มนั่นเองดังนั้นเนี่ยเราถูกข่มด้วยธาตุดังนั้นเนี่ยเราจะต้องระวังมากกว่าขานด้วยซ้ำนะครับขานแค่โดนเผา โดนไม้อะไม้ไปถูกไฟเผาแต่ของทองเนี่ยโดนหลอมละลายเลยนะครับไม้ไปเผาแต่ยังได้ผลประโยชน์นะคือเขาเสียผลประโยชน์แต่เขาได้สิ่งที่ดีกว่าหมายถึงว่าเสียส่วนน้อยได้ส่วนมากแต่คนวอกเนี่ยโดนเอาเปรียบโดนฉกชิงโดนเสียเปรียบนะครับดังนั้นเนี่ยการงานโดยเฉพาะการงานก็หมายถึงว่าอาจจะมีปัญหาเรื่องการโดนหลอกโดนโกงการใส่ร้ายการใส่ความใดๆต่างๆเกิดขึ้นได้ในลักษณะนี้เพราะมันทั้งเฮงทั้งผัวด้วยนะครับดังนั้นเนี่ยคนวอกเองก็ต้องระวังเรื่องของการใส่ร้ายใส่ความแล้วก็การมีปัญหาเรื่องการงานการเจรจาการสื่อสารการเซ็นสัญญามีปัญหาทั้งหมดดังนั้นเนี่ยระมัดระวัง1ปีไม่ได้แปลว่าจะเกิดเรื่องอะไรร้ายแรงอะไรขนาดนั้นแต่ให้ระมัดระวังเอาไว้เฉยๆนะครับเพราะบางคนชงแต่ชงดีก็มีนะการชงจำไว้นะครับคนดวงไหนไม่มีชงผมยังมีชงเลยคนไหนไม่มีชงในดวงชะตาคนนั้นไม่มีวันรวยนะครับ คุณจะชีวิตราบเรียบปกติคุณเคยได้แค่ไหนคุณจะได้แค่นั้นตลอดชาติตลอดปีตลอดไปแต่ถ้าใครมีชงมีการจะได้เพิ่มขึ้นแต่บางทีก็อาจจะแย่ลงก็มีมันก็คือหมายถึงว่าหวือหวาเหมือนคล้ายๆการค้าครับมีขึ้นมีลงแต่ถ้าเหมือนถ้าใครไม่มีชงก็เหมือนดวงราชการนะครับหรือดวงที่เป็นเอกชนที่เป็นออฟฟิศอ่ะก็คือเงินกินเงินเดือนราบเรียบปกติไม่มีวันได้มากขึ้นกว่านั้นก็ได้แค่นั้นแหละประทังชีวิตไปแค่นั้น ได้แค่นั้นก็แค่นั้นแต่คนที่มีชงมีสิทธิ์รวยขึ้นกว่าเดิมในยามโอกาสที่เหมาะสมในเวลาที่เหมาะสมเข้าใจหรือยังดังนั้นเนี่ยอย่ากลัวการชงแต่ต้องรู้ก่อนว่าชงดีหรือชงร้ายแต่อันนี้ชงร้ายนะไม่ใช่ชงดีนะต้องบอกไว้ก่อนแต่ไม่ได้ร้ายมากแต่แค่หมายถึงมีการชงร้ายเพราะว่า ธาตุมันข่มตัวเรานั่นเองแต่ถ้าหลักอื่นอย่าลืมนะมันไม่ใช่แค่มีปีนักษัตริย์เป็นปีอย่างเดียวนะไม่มีเดือนนักษัตริย์ด้วยอย่างเช่นเดือนฉลูเป็นเดือนมกราครับเดือนฉลูมกราเดือนขานกุมภา ไล่ไปเรื่อยๆเนาะจนถึงเดือนชวดเนี่ยคือเดือนธันวานั่นเองเนาะก็เอาเป็นว่าทำบุญเยอะๆในปีนี้นะครับแล้วก็คิดดีทำดีแล้วก็พยายามระมัดระวังรอบคอบให้มากครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตามเป็นกำลังใจกับช่อง Channel ของเราด้วยนะครับขอบคุณครับ